แกล้งเขาหน่อยดิไม่โยนไม่แกล้งเลยอ่ะ
แกล้ง
เออแกล้งหน่อย <laughs> แกล้งนั่นแหละ
ออกนอกเส้นแล้ว
เถอะโยนตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเขาแกล้งโยนตรงไหนเขาเขาตีได้หมดแหละ ฮะ โยนโยนตกตรงไหนก็ได้
ไม่ทันไม่ทัน
<laughs> ไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปเก็บโยนในถังเนี่ย นะโยน โยน